โอ้ย ยังบ่ตัดเลยต้นกระสุนได้
โอ้ ต้นดอกไม้มันก็ไปตัด
บ่ได้ อันนี้ดอกหอมได้ลูก มันโป่งยามกลางคืนนะ หอมคือหยังนี่ ต้นอันนี้นะ บ่ได้ตัดได้ นี่ก็ต้นมะลิได้ลูกนี่ ดอกมะลิ อันนี้ก็ต้นอันนั้น หางไก่ หางนก หางนกยูง
ดอกแดงๆ ค่ะ
เออ นี่ฟ้านี่ ฟ้านี่เนาะ
ฟ้านี่ ดินเปื้อนก็ดินเสียดายมันยังเนี่ย มันเกิดได้ใหม่เรื่อยๆ มันบ่หลาย
บ่ต้องย้านว่ามันบ่เกิด ต้นอันนี้บังนี่ เห็นบ่ลูก เห็นแต่ป่านี่
กล้องเห็นอยู่แล้วมั้ง ผู้อยู่แต่ในผู้ ป้านเห็น หกคือหยัง มาถ่ายป่าไม้ให้เบิ่ง ต้องเอากล้องเขาไปตั้งอยู่ในพุ้นจึงเห็น ฟันอยู่ในผู้ ต้นไม้กันนะ สิเห็นได้จังใด ไปตั้งไว้อยู่แต่นอก สิเห็นคนซะบ่ นี่
เออ นั่นลูก
จึงเห็น
เห็นบ่กัน
เห็น เบิ่งอีแม่ถางต้นไม้
มันหกเลยต้นตะปบนี่ ถ้ามันปลูกอีสังเนาะ โอ้ ตาย ขุนเครืออันนี้ก็ป้าโต เบื่อเครือต้นไม้นี่ก็พวกหนึ่ง
สามพันถึงแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่
จะแม่นว่าบ่เบิดจักเทื่ออันนี้
แม่บ่ฮู้ฮั้วออกเลยนะ จริงใส่ฮั้วใหม่
คือฮั้วบ่
ปล่อยมันเน่าตายเลย ใส่หัวใหม่ หรือไม่ก็เอาเครือมันน่ะ ห่อใส่หัวเก่า แล้วเอาเครือเก่ามาติดใส่เครือ
จักฝันอีหยังวะ เมื่อคืนนี่จำบ่ได้เว้ย ฝันแบบก็คือสิจำได้ จำบ่ได้ อ้าว แดดมาเลยเด้ลุงเอ้ย แม่แฮงย้านแดดอยู่
ย้านแดด
ย้านแดดเลยเด้ แดดมันเฮ็ดให้หน้าแม่ดำ ถิ่มใส่เด้บัดนี้ ต้นหมากแข้งจะเอาไว้ก่อน มาไว้กิน
มันอุตส่าห์ขึ้นบักใหญ่เลย
มันก็แก่ไปถิ่ม
ฮะ ฟันไปมันก็เกิดใหม่ เฮ็ดแนวใดก็มัน
มาเบิ่งมันเป็นอะไร ของเก่ง
แดดมาแล้ววินหัว โล่งเลยแม่
เอ้ย เกือบขาแม่
อะไร ระวังสิ นั่งสบายเลย
ต้นกระถินต้นนี้ได้ลุงเอ้ย มันกำลังเป็นดอก เอาไว้ก่อน
อีหยังกำลังเป็นดอก
ต้นกระถิน
ต้นมะฮุ่ง
ต้นมะกระถินเนี่ยมันกำลังเป็นดอก มาไปดูนี่กล้องเจ้านี่ เอาไปดู มันสิแก่ไปทางนั้นเด้ ฟ้านี่ก็เอาไปล้าง อัดอันนี้ก่อน อัดทางน้ำก่อน แล้วออกไหม เอาเมฆอะ มักเล่นเนี่ย
ตัวลง
เอาให้เล่น
บ่เล่นซะนะ แนมไกลๆ งูเลย
โอ้ย โอ้ย สิตัดก็เอาไว้เฮ็ดห่ม ถิ่มลงใส่บาตรนี่ นี่ก่อนถิ่มลงเอ้ย
ย่างผ่านหน้ากล้อง ลากไปสิได้หยัง ลากไปถิ่มอยู่เลินพู้น มาถิ่มอยู่นี่ ข้ามฮั้ว เดี๋ยวไปถิ่มบ่อนเก่า โตหยัง แล้วก็ถางหญ้าทางในต่อ ต้นหมากกระถินหลายหลาย ต้นบักใหญ่ น่ะ เครือมันงำไว้อยู่ฮะ มันยึดไว้อยู่ นำไม้ตัดถิ่มให้เบิดเลยเนาะ
ตัดถิ่มเลยลูกเอ้ย
มันหก
ต้นนี้มีหมากหลายๆ เฮ้ย จะมาสิเริ่มแนวใดก่อนลูกเอ้ย เฮ็ดผู้เดียวเมื่อยเด้อ มันหก สิเฮ็ดแนวใดเด้ โอ้ย ตายแล้ว ตอนแลงจั่งสิเฮ็ดอีกก่อน เฮ็ดไปเทื่อหน่อยแล้วแนวนี้เชียว
มันฮ้อน
มันบ่ไหวดอก เฮ็ด
เมื่อยง่ายได้
เหม็นเครือต้นไม้นี่ก็พูดหนึ่ง
หื้อหัวเลยแม่เอ้ย
ฮะ
หื้อหัวเลย
เครือต้นไม้นี่แม่ก็ตัดฮากมันถิ่มตลอดนะ
แล้วมันก็ป่งใหม่ ทางพุ้นก็มีเครืออิหยังก็บ่ฮู้ฮะ เครือมะกอกกะตาย แล้วไปตัดตั้งแต่ลำดู
สิเฮ็ดแนวใด โอ้ย สิเริ่มเลยนะ
เครือมะกอกเขาบ่เป็นหยังดอก แต่เครือต้นไม้ติ
เห็นแต่ใส่เนาะลูก
แล้วมันมีบ่อนหลายจุดนะ มันมีต้นหลายต้น ตัวเครือมันบ่ได้มีต้นเดียวรวมกัน
ตัดมันตายก่อน
อะไร เบิ่งเครือบักหนาๆ นี่แม่ ทางนี้แฮงหนา หนามเบิดแหละ เฮ็ดทีละหน่อย
ตัดขึ้นซะหน่อย
ตัดโลด เย้ เกะกะแฮง นี่แม่ตัดถิ่มเนี่ย สิเอาบ่ มันสิเกิดขึ้นมาใหม่ เย้
ถิ่มใส่ลงไป
ได้แล้ว
มันไม่หยาแล้วมันตกแรง โอ้ย เริ่มอะไรดิ ตกเด้ แม่นหยัง นี่ยะไปเลย
มา
ไม้ต้นตอก
2-3 เดือนมันก็ใหญ่ขนาดนี้
ผู้มีต้นไม้ต้นตอกว่าหก ผู้มีก็เป็นเติด ผู้มีก็เมี้ยนมัดแนวนี้ ตายเลย จักแนวใดดีเนาะ
บ่มี
บ่มีมันก็คือว่าขี้คร้านโพด บ่ได้ปลูกได้หาหยัง
ถ้ามีก็หลายโพด มาแล้วอีแม่เป็นคนมักปลูกก็ซื้อมาปลูกเรื่อยๆ
แม่อยากเฮ็ดอันนั้นเด้อ แม่สิเจ๊ มันอยู่ในนี่
อีแม่มักเฮ็ดสวน
วางนี่แม่จะเฮ็ดน้ำตก
โอ้ยเนาะ
เอาโซลาร์เซลล์มาใส่ไหล
โอ้ย
ตลอด
โอ้ยเนาะ
วางหั้นแล้วมีตูบนั่ง
เออ เอาเข้าไป
แล้วก็สิเจ๊ดอกไม้งามๆ งามๆ งามๆ วาง เอาหินวางมัน โอ้ย มันงาม
แม่ ไอ้ต้นมะพร้าวนี่มันบ่ใหญ่จักเทื่อ ตัดถิ่มซะ โอ้ย
มันต้นมะพร้าวหั่งพร้าวมีได้ลูกเอ้ย
เต้ หม่องใดเหลืองเห่ออยู่เนี่ย
นั่นแหละมันพร้าวหั่งนะ
อะไร
นั่นแหละ
แล้วมันคือบ่ใหญ่จักเทื่อ
มันกำลังใหญ่
หม่องใด เฮาเห็น 2-3 ปีแล้วยังต้นคือเก่าอยู่ ได้เลย
เบิดดอกอัญชันเลย
นี่ เอาแล้ว
เฮ็ดได้กับโถดอกไม้นะมื้อนี้เด้เนาะ
ยกไปถิ่ม ต้น
จักแม่นหยัง มีแต่อันนั้น กระป๋องโถดอกไม้ อันพอบักเมฆ นี่ก็พุ่น นั่น พอบักเมฆ
มีแต่แนวหกๆ เบิ่งต้นไม้นะมันน่ะแม่ ต้นกระบองเพชรเฮาตายเลยเนี่ย
มีสิเมียนอันนี้แหละเบิดมื้อนี้ อีหล่าไปเฮ็ดกับข้าวให้แม่กินดูเด้อ นี่มา อีหล่าไปเฮ็ดกับข้าวให้แม่กินเด้อ
อะไร
ปิ้งปลาทู ตำแจ่ว
ปลาทูตำแจ่ว
นี่บ่ หันมาพี้ แม่สิเมียนบ่ แม่สิเมียนอันนี้ถ่า แล้วเจ้าหันไปเฮ็ดกับข้าวให้แม่กิน ปิ้งปลาทู ตำบักถั่ว เออ บ่แม่น ปิ้งปลาทู เฮ็ดแจ่วจ้ำให้แม่เด้อ
แจ่วหยัง
แจ่วหมากเล่น เอาหมากเล่นมาปิ้งสองอัน สองหมาก แล้วก็เอาหมากเผ็ดมาเสียบ เสียบ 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 หัวกระเทียมปิ้ง หัวกระเทียมนั่นปิ้งเบิดหัวแหละ แล้วก็ตำๆ ใส่แป้งนัว เทปลาแดกลง ซอยหอมลงใส่ เฮ็ดแล้วแล้วเอิ้นแม่ โอเค บ๊ายบาย